สวัสดีครับ ผมสอง i slong Channel นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับผมก็ทางรัฐบาลนะครับ เปิดให้เราลงคนละครึ่งเฟส สาม นะครับผมโดยเริ่มลงตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมจนถึง ยี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็วันนี้นะครับแต่เช้าเลยนะครับผมรู้สึกว่า application เป๋าตังเนี่ยก็คือล่มไปแล้วนะครับผมอ๋อคือว่ารู้สึกว่าคนเนี่ยจะเข้าใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมสำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปลงในเว็บของ คนละครึ่งได้เลยนะครับผม ก็จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เว็บเป๋าตังเนี่ยมันล่มไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่ มีเฟสหนึ่งกับเฟสสองอยู่แล้วนะครับ ผมก็เข้าไปยืนยันตัวตนนะครับ ผมใน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผมก็คือว่าจะต้องกรอกข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมเวลาเราลงทะเบียนเสร็จเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ก็จะต้องรอตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผมก็ประมาณ สาม วันนะครับ เราก็ต้องรอ เอส เอ็ม เอส ต่อไปนะครับผม